สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ สวัสดีท่านผู้ชมที่รับชมรับฟัง ลูกคุณหนู UK อยู่นะคะ เพื่อนๆค่ะแชมเนี่ยถือว่าเป็นคนหนึ่งนะคะ ที่เป็นยูทูบเบอร์คนไทยที่อาศัยอยู่ในต่างประเทศนะคะ แล้วก็ถือว่าเป็นตัวแทนคนไทยคนหนึ่งหรือกันนะคะ ที่ได้ทำคลิปแชร์ประสบการณ์ แชร์มุมมอง แชร์ทัศนคติการใช้ชีวิตอยู่ในอังกฤษนะคะท่านผู้ชมค่ะนะคะ เชื่อไหมว่า หลายวันมานี้ฉันได้คิดอยู่หลายๆรอบคิดอยู่หลายๆครั้งอะนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการ plan ตัวเองไว้นั่นก็คือการ plan เรื่องความตาย คนเราส่วนใหญ่เนี่ยจะ plan เรื่องเงิน plan เรื่องแต่งงาน plan เรื่องมีลูก plan เรื่องครอบครัวจิปาถะนู่นนี่นั่น แต่มีสักกี่คน ที่ plan เรื่องตาย นะคะ ถ้าไม่ใช่คนสูงวัย ถ้าไม่ใช่คนที่ ผ่านชีวิตแล้วก็เจอประสบการณ์อะไรมาเยอะๆจนตระหนักว่าเฮ้ยเราจะต้อง plan วันสุดท้ายของชีวิต เพื่อไม่ให้เป็นปัญหากับคนข้างหลัง ในฐานะนะคะแชมเป็นคนที่เห็นคนไทยหลายๆคนนะคะ ที่รู้จักบ้างหรือว่าเป็นคนที่รู้จักกับเพื่อนบ้างที่ เขาอยู่ในต่างประเทศแล้วเขาก็เสียชีวิตสุดท้ายแล้วคนข้างหลังก็คือคนที่จะต้องมา คอยจัดหาจัดเป็นธุระนู่นนี่นั่นเนี่ยนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของงานศพเกี่ยวกับเรื่องของ การตาย เพื่อนๆค่ะสิ่งหนึ่งเนี่ยที่ง่ายที่สุดแล้วก็แชมว่าดีที่สุดนั่นก็คือการบริจาคร่างกายค่ะ ฉันได้ลอง search ดูแล้วเพื่อนๆนะคะ ทีนี้เนี่ยหลังจากที่ได้ลอง search นู่นนี่นั่นเนี่ย เพื่อนๆแชมก็ได้ปรึกษาเชฟทอมนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ตัวคนเดียวเราไม่สามารถที่จะสุ่มสี่สุ่มห้าตัดสินใจบอกว่าเฮ้ยมึงนะคะ กูจะไปบริจาคร่างกายตายแล้วนู่นนี่นั่นอะไรยังไง เราต้องคุยกับแฟนแชมก็คุยกับเชฟทอมก่อนเชฟทอมก็อนุญาตแล้วเห็นด้วยแล้วสุดท้ายแล้วก็คือสรุปว่าเราสองคนจะ บริจาคพร้อมกันค่ะ เพื่อนๆที่อยู่ในอังกฤษเนี่ย <clears throat> แชมเชื่อว่าก็มีบางท่านนะคะที่คงเคยบริจาคกันไปแล้ว แต่บางท่านเนี่ยที่สอบถามแชมมาพอแชมได้โพสต์ลง ใน เพจนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของแชมคิดว่าแชมจะบริจาคร่างกายก็มีบางท่านที่สอบถามกันมาอยากที่จะบริจาคด้วยนะคะการที่เราตายอะนะเพื่อนๆถ้าเราบริจาคร่างกายเนี่ยร่างกายเราเนี่ยจะถูกนำไปนะคะใช้ให้เป็นประโยชน์ออร์แกนอะไรต่างๆในร่างกายไอ้พวก เครื่องในอะไรต่างๆเนี่ยนะคะที่มันยังสามารถไปใช้ให้กับคนอื่นได้เนี่ยมันก็จะถูกนำไปแล้วเขาก็จะนำร่างเราเนี่ย ไป ประกอบนะคะพิธีซึ่งก็จะรู้สึกว่าน่าจะใช้เวลาประมาณ10นาทีหรือว่า15นาทีนะคะที่ฉันได้อ่าน ก็ไม่ใช่พิธีแบบพุทธเนี่ยนะคะก็เป็นเหมือนว่าการrespect เรานู่นนี่นั่นเป็นพิธีเหมือนว่าที่เขาทำ กับอาจารย์ใหญ่ที่เมืองไทยก็มีเพื่อนๆอังกฤษก็มีค่ะนี่แหละคือสิ่งที่แบบว่าเฮ้ยฉันคิดไว้นะเพราะว่าถ้าเกิดว่าวันนี้เนี่ย สมมติว่าเราเดินออกไปข้างนอกเราตาย เพราะว่าเราไม่รู้นะคะเราอาจจะตายยังไงก็ได้เพื่อนๆหลับไปอาจจะตายเลยก็ได้ ดังนั้นเนี่ยเพื่อนๆเรา plan ไว้ก่อนโอ้โหสะดวกสบายมากอ่ะ เดี๋ยว แชมจะมา บอกให้ FC นะคะแชร์ให้ FC ที่อยู่อังกฤษ ฟังว่าเราต้องทำยังไงบ้างเพื่อนๆ คือมันจะมีเว็บไซต์อะนะคะที่ให้คุณติดต่อไปอ่ะเดี๋ยวไว้แชมแปะไว้ดีกว่านะคะเว็บนี้ เพื่อนๆต้อง search ใน Google คำว่า body donation UK นะคะแล้วทีนี้มันก็จะมีลิงก์นะคะเพื่อนๆตามแต่พื้นที่เขตที่คุณอยู่อะไรยังไงก็ว่าไปนะคะในเว็บไซต์เนี่ย hta.gov.uk Human Tissue Authorities นะคะ the Regulator of Human Tissue and Organs นะมันก็จะมีเพจนะคะซึ่ง อ่ะเดี๋ยวแปะไว้ให้เพื่อนๆเข้าไปเองนะคะแล้วก็ มันก็จะมีที่ไว้ให้คุณติดต่อนะคะdonation officer อันนี้ในลอนดอนนะเพื่อนๆ London Anatomy Office Medical School นะคะ เป็นโรงเรียนสอนแพทย์นะเพื่อนๆ มันมี list ยาวมากค่ะในเว็บนี้ คือคุณจะต้องนะคะใส่ postcode ไปแล้วก็ดูในพื้นที่จังหวัดไหนที่คุณอยู่มันจะมีพวก medical school นะคะ แล้วเขาก็จะมีเบอร์โทรศัพท์ติดต่อไปนะคะหรือว่าอีเมลแจ้งไปแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะเพื่อนๆการบริจาค ร่างกายเนี่ยไม่ใช่ว่าทุกคนจะทำได้อะนะคะเขาก็ มีข้อจำกัดไว้ด้วยนะคะเดี๋ยวขออนุญาตอ่านก่อนนะเพื่อนๆจ๋า อ่ะ body donation who can donate นะคะมันมี question คำถามอยู่ who can donate เขาบอกว่า anyone over the age of 17 can donate their body หมายความว่า ใครก็ได้นะคะที่อายุเกินกว่า 17 ปีขึ้นไปสามารถที่จะบริจาคร่างกายได้ค่ะนะคะ แล้วก็ไม่จำกัดอายุนะคะคุณจะแก่คุณอะไรยังไงก็ได้นะคะแต่ว่า however there is no guarantee that a donation will be accepted หมายความว่าเขาไม่การันตีว่าทุกๆคนเขาจะรับกับทุกๆคนนะคะ เขาก็จะมีบอกไว้เลยอย่างสมมติว่าถ้าคนติดเชื้อ HIV อย่างเนี้ยก็เขาไม่รับนะคะบางจำพวกนะคะถ้าเป็นinfection disease โรคบางโรคนะคะอะไรบางอย่างอะไรแบบเนี้ยเพื่อนๆเขาก็คือเขาต้องแบบว่า สุขภาพก็คือแบบว่าเอ้ยจะต้องตามเกณฑ์ของเขานะคะ แล้วคนอ้วนเกินนะคะ ก็ไม่ได้คนผอมเกินกว่า ค่า BMI ก็ไม่ได้อีกค่ะมันก็จะมีตามกำหนดนะคะ นั่นแหละเพื่อนๆแล้วก็สามารถนั่นแหละ contact ไปที่ สถานที่ที่เขานะคะมีรับ ไว้เดี๋ยวฉันจะแปะไว้ให้เพื่อนๆต้องลอง search กันเอาเองนะคะโทรศัพท์ไปนั่นแหละนะอ่ะ เข้ากันต่อค่ะประเด็นนะก็คือคุยกับเชฟทอมแล้วว่าเดี๋ยว วันนี้ที่ฉันถ่ายอยู่เป็นวันหยุดนะคะว่าเดี๋ยว วัน ธรรมดาเนี่ยเดี๋ยวฉันจะโทรไปแต่ว่าก็คือช่วงคริสต์มาสเนี่ยเขาจะปิดนะคะคริสต์มาสแล้วก็ New Year เนี่ยก็คือเขาจะปิดแต่ก็คือ เดี๋ยวเราก็จะจัดการให้เรียบร้อยค่ะเพื่อนๆเพราะสุดท้ายแล้วอะร่างกายเราเพื่อนๆ ตายไปเนี่ยเอาไปใช้ให้กับคนอื่นให้มันเป็นประโยชน์ดีกว่า body part ของเราเนี่ยเพื่อนๆ organs ข้างในของเราเครื่องในข้างในเนี่ย มันมีมูลค่านะคะ มันมีมูลค่าจริงๆมากมายมหาศาลเลยกับต่อชีวิตให้กับคนอื่นๆ เพราะว่าแชมเคยนะตอนนั้นตอนที่อยู่เมืองไทยเนี่ยแชมเคยบอก กับที่บ้านบอกกับแม่ว่าแชมอยากจะบริจาคนะคะสมัยก่อนแชมชอบบริจาคเลือดมากสมัยตอนที่ยังเรียนน่ะโอ้สมัยตอนเรียนรอดอเนี่ยมันจะมีบริจาคเลือดที่ฉันก็บริจาคบ่อยบริจาคถี่ค่ะ ทุกๆ3เดือน6เดือนอะไรก็ว่าไปนะคะมันก็จะมีมาบริจาครับบริจาคเราก็บริจาคหลายๆครั้งด้วยกันจน มาอยู่อังกฤษเนี่ยนะ นั่นแหละ แม่เราเนี่ยก็มีความเชื่อว่า ไม่ได้นะตายไปจะต้องไปให้ครบนี่คือความเชื่อของคนไทยแต่พอฉันมาอยู่อังกฤษปุ๊บเฮ้ยเราอายุมากขึ้นด้วยเราเห็นอะไรหลายๆอย่างมากขึ้นเราคิดว่าเฮ้ยกับการที่เราจะมานั่งคิดความคิดแบบเดิมๆอ่ะเพื่อนๆมันไม่ได้มีอะไรที่มาบ่งบอกเลยว่าตายไปเราจะไปเกิดไปเป็นอะไรไปครบ32หรือเปล่าดังนั้นเนี่ยอะไรที่มันเป็นประโยชน์ให้เขาได้ให้คนอื่นไปนะคะ ดีกว่าถ้าเกิดวันหนึ่งเราจะต้องตายแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะนั่นแหละง่ายดีเพื่อนๆนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะนะก็ไม่ได้ plan ว่าตัวเองจะตายวันตายพรุ่งแต่ก็คือ เรา ต้องการที่จะแบบว่าเฮ้ย อะไรให้มันจัดเป็นระเบียบจัดเป็นระบบเพื่อนๆนะคะ สบายใจกว่าค่ะถ้างั้นมานั่งยุ่งยากนะคะสมมติว่าถ้าฉันตายไปอย่างเนี้ย คนก็จะเชฟทอมก็จะต้องจะทำยังไงจัดงานศพยังไงนู่นนี่นั่นเพราะมันไม่ใช่มีใครที่มานั่งคิดไม่เคยคิดไม่เคยฝันว่าคนใกล้ตัวจะตายนะคะไม่มีหรอกเพื่อนๆถึงแม้ว่าท่านผู้ชม FC ที่ชมอยู่เนี่ยอยู่ต่างประเทศอยู่อังกฤษเหมือนกันเนี่ยฉันถามว่าคุณเคยคิดไหมว่าสมมติว่าถ้าคุณตายไปเนี่ย คุณ คนข้างหลังใครจะจัดงานศพให้คุณ แล้ว เขาจะจัดการกับร่างของคุณยังไง นะคะ หรือว่าจะให้เพื่อนให้ฝูงต้องมานั่ง ลงทุนร่วม เงินกันออกที่จะส่งศพกลับบ้านแต่ส่งศพกลับบ้านนี่แพงนะคะเขาก็คงเผาที่เนี่ยแล้วก็ส่งกระดูกกลับไปประกอบพิธีกรรมตามศาสนานะ นั่นแหละเพื่อนๆดังนั้นเนี่ยการบริจาคร่างกายเนี่ยง่ายสุด FC ขาใครที่มาอยู่ต่างประเทศอยู่อังกฤษเนี่ยเพื่อนๆนะทำบุญแบบที่ฉัน plan ไว้กับเชฟทอมนั่นแหละโอ้ง่ายดีนะคะ ไม่ต้องห่วงไม่ต้องอะไรเลย ทางที่คุณบริจาคไปเนี่ยเขาก็จะรับมาละคุณตายไปมีคนแจ้งเขาก็มารับศพนะคะแล้วก็นั่นแหละ จัดการนะคะส่วนกระดูกเนี่ยเขาก็ส่งกลับมาให้ญาติพี่น้องตามแต่นะคะถ้าคุณขอ กระดูกกลับมาประกอบพิธีนู่นนี่นั่นจะเอาไป ลอยอังคารนะคะลอยอังคารไม่แน่ใจว่าจะเอาไปทิ้งได้ไหมในอังกฤษนะหรือว่าจะส่งกลับไทย ก็ได้นะคะเอาไปไว้ตามกุตาม เจดีย์ตามวัดอะไรก็ตามแต่นะคะความ เชื่อของแต่ละคนนะจ๊ะนั่นแหละ คนเราเนี่ยเพื่อนๆ ที่เห็นแบบว่า อยู่อย่างเนี้ยมีผิวหนังหน้าตาอยู่อย่างเนี้ยสุดท้ายแล้วเพื่อนๆ กระดูกผีอ่ะใครเคยเห็นบ้างเคยใครที่ไม่เคยได้เห็นนะ ให้ดูได้คลิปหลายๆคลิปใน YouTube นะคะ เห็นแชมอะไม่เคยเห็นมาก่อนจนแบบว่าโอ๊ยปีที่แล้วที่มาเห็นว่าพ่อตัวเอง คนที่เรารักมากที่สุดเมื่อตายไปแล้วเนี่ยเผาเนี่ยก็คือจากก่อนที่จะเผาเนี่ยก็คือเป็นร่างนะคะอย่างเนี้ยก็คือ ซูบอะเพื่อนๆนะคะกะโหลกอยู่พ่อโดนรถชนนะ นะคะ ก็พอออกมาแล้วอะคือกระดูกอะมันเหลือแค่กระดูกที่แบบว่าบางชิ้นส่วนเท่านั้นนะเพื่อนๆ เหมือนกระดูกวัวกระดูกควายจริงๆเลยอันนี้คือเรื่องจริงนะคะแล้วเขาก็เอามาเรียงเรียงเรียงกันนั่นแหละ เราที่เห็นแบบนี้เป็นตัวเป็นตนนะคะ เนี่ยมีจิตวิญญาณคุยกันได้ talking กันได้อะไรอย่างเนี้ย โมโหมีโลภโกรธหลงนะคะริษยาอิจฉากันก็ว่ากันไปอะนะคะสุดท้ายแล้ว มันก็คือกระดูกเหมือนกันแหละเด้อนะคะ จริงๆเพื่อนๆไม่มีใครเอาอะไรไปได้สักอย่าง ไม่มีใครเอาอะไรไปได้ ทั้งสิ้นนะคะดังนั้นเนี่ยบริจาคร่างกายดีสุดค่ะนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยบางท่านเนี่ยที่ อาจจะคิดว่าเฮ้ยในเมื่อถ้าเกิดว่าบริจาคไม่ได้แล้วตายไปจะทำยังไงอยู่ต่างประเทศสมมติว่าถ้าคนใกล้ตัวของคุณตายนะคนที่รู้จักคนไทยที่รู้จักเขาไม่มีญาติพี่น้องเนี่ย เงินก็ไม่มีอะไรก็ไม่มีเนี่ย ที่ council อะนะคะมันจะมีเขาไม่ที่อังกฤษนะเขาไม่ได้ปล่อยให้แบบว่า ตายแล้วให้อีเหยี่ยวมากินหรือว่าอีแร้งมากินไม่ใช่แบบนั้นค่ะจะต้องติดต่อ เราสามารถติดต่อไปได้ที่ council อะนะคะ council ก็จะมีงบอยู่แล้วตรงนี้เนี่ยนะก็ มีการออกค่าโลงนะคะแล้วก็เผาซึ่งไม่ใช่พิธีแบบบ้านเราอะนะที่แบบว่าศาสนาพุทธที่จะต้องมีพระมาสวดนู่นนี่นั่น ก็คือ เป็นที่ที่เขาเผาผีเผาศพโดยตรงเพื่อนๆนะคะ นั่นแหละ ง่ายเพื่อนๆฉันก็เคยลอง search มาแล้วแหละอ่ะแป๊บหนึ่งนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวฉันลอง search ให้ดีกว่าสมมติว่าถ้า FC ใครที่อยู่อังกฤษเนี่ยเพื่อนๆรู้ไหมว่า ค่าใช้จ่ายในการจัดงานศพที่อังกฤษเนี่ยนะก็ ไม่ได้ถูกนะคะ ราคาก็ยังถูกสุดกันนะคะ ก็ราวๆประมาณสัก3,000นะคะ 5,000 ปอนด์ก็มีนะคะ ก็คิดเป็นเงินไทยก็เป็นประมาณแสนนะคะแสนแสนสองแสนอะไรแบบเนี้ยบ้านเราก็ไม่ต่างกันหรอกบ้านเราถ้าจัดแบบว่า อย่างพ่อแชมเนี่ยก็หมดแชมหมดเป็นแสนน่ะนะคะ กับขนาดงานศพธรรมดาธรรมดาที่แบบว่าไม่ใช่แบบว่าเวอร์เวิร์นอลังการอะไรนะก็ยังหมดเป็นแสนเลยเพื่อนๆนะคะ ด้วยความที่บางทีถ้าเราจะมานั่งพิธีรีตองเยอะอะไรแบบเนี้ย ถ้าเราไม่ได้plan ทิ้งเงินไว้ให้นะคะคนข้างหลังเนี่ยแล้วคนข้างหลังต้องทำตามพิธีเป๊ะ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 เนี่ยถ้าเขารักเรามากเนี่ยโอเค ถ้าเขามีเงินก็ว่าไปอย่างนั้นถ้าเขาไม่มีเงินนะมันคือปัญหานะคะสำหรับคนข้างหลัง ที่จะต้องมานั่งกู้หนี้ยืมสินเพื่อให้เป็นพิธีกรพิธีกรรมนะสำหรับแชมอะแชมตัดบทตรงนั้นไปเลยนะคะ เงินของดิฉันอะไรยังไงนะคะ เก็บไว้ให้คนที่ เรารักไว้ใช้จ่ายดีกว่า ถ้าเกิดว่าเราตายไปแล้วเราไม่อยากให้เอามา ฟุ่มเฟือยอะนะคะงานศพนู่นนี่นั่นเพราะสุดท้ายเราก็คือกระดูกผีกระดูกวัวกระดูกควายคือกัน นะ โอเคเพื่อนๆนะคะสำหรับใครที่สมมติว่าถ้าตายไปแล้ว ถ้าอยู่คุณอยู่ในอังกฤษนะ ที่คุณจนจนนะคะ you can't afford นะคะ your funeral เนี่ย ฟังคลิปนี้แล้วก็ถือว่าเป็นการได้ความรู้นะคะสำหรับใครที่ยังไม่ทราบนะคะเขาบอกว่า what happen if you can't afford a funeral นะคะ ก็ทางlocal council เนี่ยรัฐบาลท้องถิ่นที่คุณอาศัยอยู่เนี่ยนะ สมมติว่าถ้าเกิดว่าแชมรู้จักป้าคนหนึ่งซึ่งเป็นป้าคนไทยแก่ๆ ที่อยู่ตัวคนเดียว ไม่มีญาติพี่น้องไม่มีเงินนะคะ แชมก็จะไปติดต่อที่ council นะคะ แล้วทีนี้เนี่ย council เนี่ยเขาก็จะจัดการนะคะเพื่อนๆ This is usually a cremation. You can attend the funeral, but the local authority will decide the time and date นะคะ หมายความว่า แชมเนี่ยสามารถไปร่วมงานนะคะ แต่ว่าแชมไม่สามารถที่จะระบุได้ว่าจะต้องเอาตกลงว่าจะต้องเป็นงานศพวันไหนนะคะ เวลาไหน เพราะว่าทาง local ทาง council เนี่ยนะ ทางเจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยเขาจะเป็นคน จัดการนะคะกำหนดวันกำหนดเวลาในการทำพิธีเผาอะนะเพื่อนๆนะคะ แล้วเขาบอกว่าnormally it's a short service หมายความว่าเป็นพิธีกรรมที่ไม่ได้ยาว เพราะว่างานศพปกติทั่วไปในชีวิตแชมป์ที่แชมอยู่อังกฤษมาเนี่ยแชมไปงานศพ สามสามทั้งหมดสามสามสี่ครั้งนะคะ แต่ก็คือเป็นงานศพที่แบบว่ายาวและเป็นพิธีเยอะแล้วเรารู้ว่าเขาหมดไปที4,000 ปอนด์5,000 ปอนด์นั่นคือเขาวางแผนนะคะเขาก็จะมี คนแก่เนี่ยเขาก็จะจ่ายต่างหากเขาจะวางแผนเขียนไว้ใน พินัยกรรมของเขาไว้แล้วนะคะว่าเขาตายเนี่ยจะต้องที่ไหนอะไรยังไงนู่นนี่นั่นนะคะเขา arrange ของเขาแล้วว่าจะเป็นเพลงอะไรนู่นนี่นั่นนะเพื่อนๆแต่นั่นก็คือคนมีตังค์แต่ถ้าคนไม่มีตังค์อ่ะคือ คนข้างหลังฟังไว้เนี่ยแหละเพื่อนๆมันจะมีค่าใช้จ่ายนะคะบางส่วนที่คุณจะต้องที่สมมติว่าเราจะต้องจ่ายเองฉันจะต้องจ่ายในพิธีให้ป้าคนใดคนหนึ่งนะคะป้าคนไทยแก่ๆเนี่ยสมมติถ้าตายเนี่ยคุณยายอะไรอย่างเนี้ย ก็จะเป็นค่าดอกไม้ นะคะ ค่ารถที่ นะคะเอาโลงนู่นนี่นั่นอะไรใส่นะคะถ้าเกิดว่าคุณอยากได้แบบอะไรที่มันเป็นแบบว่าให้มันดูดีดูเหมือนว่า นะคะ respect อะไรอย่างเนี้ยหน่อยอะไรแบบเนี้ยนะคะแล้วก็ local newspaper นะคะสำหรับค่าแบบว่าแจ้งว่าคนยายคนนี้ตายลงข่าวอะไรแบบเนี้ยนะคะนั่นไม่ อยู่ใน ที่เขา include นะคะเพื่อนๆของ council อะนะแต่นั้นมันก็คือส่วนเกินนะเพื่อนๆแต่ฉันเชื่อนะว่าคนไทยเนี่ยถ้าเกิดว่าตายที่อังกฤษเนี่ยแล้วถ้าคุณรู้จักคนไทยด้วยกันเนี่ยคนไทยส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็ไม่ทิ้งกันหรอกเขาก็ช่วยกันลงของลงขันอะไรก็ว่าไปแต่ที่แน่ๆไม่ต้องมากังวลเลยนะคะว่าจะต้องมาจ่ายอะไรให้มันฟุ่มเฟือยมาเป็นหลายๆพันปอนด์เป็นหมื่นปอนด์โนจะไปที่เขาโซ่ไปแจ้งนะคะถ้าเกิดว่า ป้าคนนั้นคุณยายคนนั้นคุณน้องคนนั้นคนพี่คนนั้นเขา ไม่มีเงินไม่มีสตุ้มสตังค์นะคะเขาเซลจ่ายได้ค่ะ เขาคงไม่เอาศพไปวางไว้แล้วให้อีแร้งกินนะคะไม่ใช่แบบนั้นไม่ใช่วัดสเกตนะคะไม่ใช่ยุคโบราณโบราณ อ่ะ นั่นแหละเพื่อนๆ เพิ่มหนึ่งนะคะเดี๋ยวฉันขออ่านเพิ่มเติมก่อน ส่วน funeral payment is a government scheme for people on a low income นะคะ who are receive certain benefit to help them pay for a funeral. If you get a funeral payment, you will usually have to pay the government back from any money you get from the person estate, such as their saving. Who can get it? Income support, housing benefit นะคะ universal credit, child tax credit นะคะคนที่ รายได้น้อยนะคะหรือว่าคนที่ตกงานนะคะ นั่นแหละก็สามารถที่จะ เคลมตัวนี้ได้นะคะ สุดท้ายแล้วก็คือไปที่เว็บไซต์ของ government เช่นเดิมค่ะเพื่อนๆนะคะ นั่นแหละนะคะวันนี้ก็ถือว่าคลิปนี้ก็ ไม่รู้ว่าเป็นคลิปที่ฟังแล้วมันเป็นประโยชน์หรือไม่นะคะเพื่อนๆแต่ฉันคิดว่ามันเป็นสิ่งหนึ่งที่อยากจะให้คนไทยในต่างประเทศเราต้องเริ่มคิดกันแล้วนะคะเพราะว่าเราไม่รู้วันใดวันหนึ่งเราจะจากกันไปเมื่อไหร่นะจ๊ะ plan ไว้เนิ่นๆดีสุดค่ะแค่นั้นจบ ไปแล้วค่ะ